ครับ อีกเมนูหนึ่งที่คุณครูถามมาเยอะก็คือการปรับโครงสร้างคะแนนในแต่ละหน่วยนะครับ ให้คุณครูเลือกที่แถบเมนูโครงสร้างคะแนนนะครับ หลังจากนั้นให้เลือกให้เลือกปุ่มเพิ่มแก้ไขโครงสร้างคะแนน คลิกหนึ่งครั้งนะครับ จะมีเมนูปรากฏขึ้นมา ในชื่อหน่วยในแต่ละหน่วยจะมีคะแนนนะครับ คุณครูสามารถที่จะแก้ไขคะแนนในแต่ละหน่วยได้เลยนะครับ ลองดูตัวอย่างนะครับ อย่างเช่น คุณครูต้องการแก้หน่วยคะแนนของใบโบกใบบัว ให้คุณครูคลิกหนึ่งครั้งนะครับ หลังจากนั้นให้เลือกแก้ไข ในส่วนของคะแนนสูงสุดนะครับ ให้คุณครูเปลี่ยนคะแนนได้เลยนะครับ ตามที่คุณครูต้องการ สังเกตนะครับ คะแนนตรงนี้จะถูกเฉลี่ยรวมไปที่คะแนนรวมระหว่างภาคก็คือ สามสิบ คะแนน คุณครูสามารถที่จะกรอกคะแนนสูงสุดไปที่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ แต่สุดท้ายโปรแกรมจะทำการประมวลผลให้เฉลี่ยรวมมาที่ สามสิบ นะครับ อันอีกอันหนึ่งก็คือการเพิ่มหน่วยเข้าไปใหม่นะครับ ให้คุณครูเข้าที่เพิ่มและแก้ไขโครงสร้างคะแนนเหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นให้คุณครูคลิกเพิ่มข้อมูล คุณครูสามารถที่จะกำหนดชื่อหน่วยหน่วยนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองฝึกจะลองกรอกคะแนน ลองตั้งชื่อหน่วยว่าฝึกอ่านนะครับ คะแนนสูงสุดเป็น สิบ ประเภทโครงสร้างคะแนนเลือกเป็นคะแนนกลางภาคนะครับ เลือกคะแนนเฉลี่ยที่ให้คะแนนของเราหน่วยนี้นะครับ ให้เลือกรวมระหว่างเรียน ก็คือให้คะแนนของหน่วยนี้เลือกเฉลี่ยไปที่รวมระหว่างเรียนนะครับ หลังจากนั้นคุณครูก็เลือกบันทึกคะแนนนะครับ คุณครูสามารถที่จะเปลี่ยนสี ชื่อคะแนนก็ได้นะครับ หลังจากนั้นให้กดบันทึก เราก็จะได้หน่วยฝึกอ่านที่ผมสร้างใหม่ขึ้นมา คะแนนก็จะเป็นคะแนนระหว่างภาค แล้วก็เลือกเฉลี่ยไปที่รวมระหว่างเรียนนะครับ เดี๋ยวไปดูหน้าตาหน่วยที่สร้างขึ้นมา ก็คุณครูก็คลิกไปที่โครงสร้างคะแนนนะครับ จะมีหน่วยฝึกการอ่านขึ้นมา คะแนนเต็ม สิบ คะแนนนะครับ คุณครูก็สามารถกรอกคะแนนได้ตามปกติ หน่วยสามารถที่จะเพิ่มจะลบได้ตามความต้องการของคุณครูนะครับ แต่สุดท้ายคะแนนจะถูกเฉลี่ย ลงไปลงไปที่ สามสิบ คะแนนตามที่คุณครูตั้งเอาไว้นะครับ คะแนนจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน ก็ได้นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่คุณครู ที่น่าจะมีประโยชน์กับคุณครูนะครับ